เขาปล่อยปลา พอน้ำลง ฝนตกหนักเขาก็จะปล่อย
ตอนนี้ ทางขึ้นเขื่อนขุนด่านปราการชลรถติดมาก วันนี้เป็นวันหยุดคน มาเที่ยวเขื่อนขุนด่านเยอะนะคะ บรรยากาศข้างทาง สังเกตนะที่เขาตรงนู้นที่เราชี้ไปนี่มีหมอกด้วย วันนี้อากาศดีมากๆเลย ตอนนี้ทางขึ้นเขื่อน ขุนด่าน รถติดมาก เป็นวันหยุดนะคะ แสดงว่าวันนี้อากาศดีมากๆ แล้วก็เหมาะ กับการที่จะมาท่องเที่ยว ข้างหลัง รถ ที่อยู่ข้างหลังเราก็เยอะ รถที่อยู่ข้างหน้าก็เยอะนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ นั่งรถราง ไปชมบรรยากาศ สันเขื่อนกันนะคะว่าจะสวยงามแค่ไหน วันนี้น้ำเยอะมากนะคะ และสวยมากสัมผัสใกล้ชิด กับสันเขื่อนกันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ดูบรรยากาศกันนะ สมาชิกพร้อมไหม น้ำเต็มจะชนสันเขื่อนแล้ว สวยมาก
นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เขื่อนขุนด่านปราการชล แล้วก็เป็นตัวแทนนักเรียนมาเป็นมัคคุเทศก์ที่นี่นะคะ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับตัวเขื่อน และการท่องเที่ยวของเขื่อนขุนด่านปราการชล
ปริมาณน้ำสูงมาก
มองไปด้านขวามือของเรานี่ก็เป็นจุดลงเล่นน้ำของเขื่อนเรา ตั้งแต่สะพานไปเลยก็เป็นจุดล่องแก่งเรือยาง ระยะทางเกือบ 10 กิโลเมตรเลยนะคะ ส่วนที่รถรางของเรากำลังจะผ่านนี่ก็คืออาคารระบายน้ำล้น หรือเรียกอีกอย่างว่า Spillway ของเขื่อนขุนด่านปราการชลก็มีทั้งหมด 4 บานประตูระบายน้ำด้วยกัน
อืม
และถัดมาทางด้านขวามือของเรานี่ก็คือบริเวณลานกว้าง หรือบริเวณหลังเขื่อน ก็จะมีที่จอดรถให้นักท่องเที่ยวได้จอดรถลงเล่นน้ำและถ่ายรูปป้ายชื่อเขื่อนกันด้วยนะคะ น้ำมาจากน้ำตกเหวนรก ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และที่เห็นน้ำทั้งหมดนี้ก็เป็นน้ำที่มาจากน้ำตกเหวนรก เป็นต้นน้ำของเขื่อนแห่งนี้ สามารถรองรับหรือเก็บกักน้ำได้เป็นจำนวนมากเลยทำให้น้ำล้นฝายท่วมจังหวัดนครนายกและจังหวัดใกล้เคียง พอถึงช่วงหน้าแล้งฝายเดิมก็เก็บกักน้ำได้น้อยทำให้เกิดปัญหาภัยแล้งและปัญหาดินเปรี้ยวต่างๆ ชาวบ้านและเกษตรกรก็ได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากเลยนะคะร่วมขา CCVK โดยมีกรมชลประทานเป็นผู้ดูแลในการก่อสร้าง ด้านล่างของเราก็จะเห็นวิวที่สวยงามมากๆเลยนะคะภูเขาก็จะล้อมรอบเขื่อนของเราเลย นครนายกเป็นพื้นที่สีเขียวเพราะฉะนั้นอากาศตอนเช้าๆที่นี่ก็จะดีมากๆเลยนะคะ ทางเขื่อนเราใช้เศษไม้หรือเศษขยะเพื่อไม่ให้ไปกับบานประตูระบายน้ำของเขื่อนเรา และข้อดีอีกอย่างของทุ่นลอยก็เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาทางเขื่อนของเราก็จะไม่อนุญาตให้ชาวบ้านเข้ามาหาปลาในเขตทุ่นลอยนะคะ มองไปทางด้านซ้ายมือของเราที่มีบ้านเป็นหลังๆเต็มไปหมดเลย นี่ไม่ใช่โฮมสเตย์หรือรีสอร์ทแต่เป็นอาคารสำนักงานของกรมชลประทาน และก็ยังเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่ที่นี่ด้วยนะคะเรียกว่าต้นกล้วยป่าเจ้าหน้าที่ของกรมชลประทานของเรา ก็เก็บไว้เป็นแนวกันไฟค่ะต้นกล้วยป่าก็สามารถป้องกันไฟได้ และมีชื่อโครงการนี้ว่าป่าเปียกกันไฟนะคะ
มีพ่อกับแม่นะนานๆที จะได้มาออกนอกบ้าน แล้วเป็นจังหวะที่วันนี้ช่วงนี้น้ำที่เขื่อน เยอะนะคะ อีกประมาณ2 เมตรก็ถึงสันเขื่อนแล้ว บรรยากาศคนเยอะมาก
ปรึกษากันอยู่จะลงดีไหมจะลงดีไหมนี่ก็ได้เวลากลับบ้านเนี่ยแล้วนะคะ เดี๋ยววันหน้ารอบหน้าเราจะพากันมาเที่ยวใหม่นะคะ ลาก่อนนะคะบ๊ายบาย
รถติด เยอะมาก
กลับบ้านกันนะทุกคน
กลับบ้านแล้ว
บ๊ายบาย